ทุกคนเคยสังเกตกันไหมว่าทำไมใน Roblox เนี่ยถึงต้องมีไอเทมชุดเสื้อยืดที่มันมีหน้าอกออกมาแบบนี้ด้วย มันก็จะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่แบบเดียวด้วยนะ มีหลายแบบ มีหลายลาย มีแบบอกเล็กอกใหญ่อะไรแบบนี้ทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าทาง Roblox เนี่ยอยากจะให้เกม Roblox เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็จะมาทำการทดสอบกันดีกว่านะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยแต่งเป็นสาวที่ใส่ชุดแบบนี้ กับแต่งเป็นสาวที่ใส่ชุดธรรมดาธรรมดาน่ารักแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคนใน Brookhaven เนี่ยจะชอบการแต่งตัวของสาวแบบไหนมากกว่ากัน แต่ก็สะดุดตากับอันนี้มากเลยมันคือเสื้อใช่ไหม โอ้โห ทุกคน นี่มันคือห้อง backroom และนั่นก็คือตัวสัตว์ประหลาด Backroom นี่คือชุดนะทุกคนนะ มันมาแบบนี้เหรอเนี่ย มันดูอลังการงานสร้างไปหรือเปล่า แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการซื้อเสื้อมาแล้วนะ ซึ่งจะเป็นเสื้อในการที่เราเนี่ยจะมาทำการทดสอบกัน เสื้อตัวแรกที่เราจะไปทดสอบนั่นคือเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่เสื้อตัวนี้แบบเป็นผู้หญิงแบบดูเซ็กซี่เซ็กซี่นะ โดยการใส่เสื้อตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวผู้หญิงน่ารักน่ารัก แล้วตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการแต่งตัวตัวละครตัวนี้นะ โดยการใส่เสื้อแบบนี้เข้าไป ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าคนใน Brookhaven เนี่ยจะชอบผู้หญิงแต่งตัวแนวนี้ไหม เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาใน Brookhaven แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบแล้วก็พิสูจน์กันดีกว่า จะบอกว่าพอเราใส่เสื้อแบบเนี้ยเข้ามาใน map Brookhaven เนี่ยก็นั่นแหละทุกคนก็อยากรู้กันนะว่ามันคือแบบว่าเป็นเสื้อออกแนวเซ็กซี่หน่อยนะ โดยการมาตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเรามาเจอซานต้าพอดี คราวนี้เราก็ทำทีเป็นว่าส่งดอกไม้ให้กับซานต้าไปนะซานต้าอ้าวเฮ้ยซานต้าเอ้ยซานต้ารับดอกไม้ด้วยเป็นไงล่ะ อย่าบอกนะว่าซานต้าชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้ แล้วเราก็ทดสอบคนแรกผ่านไปแล้วเป็นซานต้า ปรากฏว่าซานต้าคือแบบว่ารับดอกไม้จากเรา อันนี้คืออะไรเนี่ยเขากำลังให้ดอกไม้กันเหรอ อ้าวเดี๋ยวมาตัดหน้าเราได้ไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้กำลังให้ดอกไม้กับผู้ชายคนนี้ แล้วเราล่ะที่กำลังจะส่งดอกไม้ให้นาย อ้าว แล้วสรุปว่านายรับดอกไม้จากผู้หญิงหรือเปล่าน่ะ เอายังไงเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ้าวเขาเข้าบ้านกันไปแล้ว อ้าว แล้วเราก็มาเจอนายคนนี้ เดี๋ยวเราลองส่งดอกไม้ให้แล้วกันเนาะ ดูซิว่าเขาจะรับดอกไม้จากผู้หญิงแต่งตัวแบบเราไหม นอกจากเขาจะไม่รับแล้ว เขายังมาสวัสดีเราด้วย ส่งให้อีกรอบนึงก็ได้มา ลุ้นกันซิว่าจะรับไหม เฮ้ย รับไปแล้ว ต่อไปเรามาตรงนี้ดีกว่า อุ๊ย เดี๋ยวเขาแต่งเป็นชุดคู่กันมาเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ย โอ้โห ขวานคู่ชุดคู่ แบบนี้เราก็อะไรเนี่ย ใครขออุ้มเลยเฮ้ย อ้าว ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ขอเราอุ้ม ทำไมอยู่ดีมาขอเราอุ้มเลยเนี่ย กดผิดหรือเปล่า บอกว่าเราจะทดสอบกับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะทุกคนนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น เดี๋ยวลองส่งดอกไม้ให้กับผู้หญิงคนนี้ เขาอาจจะเอ็นดูเราก็ได้ รับไหม รับเปล่าอ้าวไม่รับด้วยอะ่ะ ปรากฏว่าเธอไม่รับนะ แล้วเธอก็ไปยืนคู่กับแฟนเธอ ก็ให้มันโสดแค่เรานี่แหละ เออ ก็ให้มันโสดแค่เรา แล้วคราวนี้เราก็ทำทีเป็นว่ายื่นดอกไม้ให้แฟนเธอนะ เราไม่ได้แบบมาทำให้คู่เธอแตกแยกกันนะ ปรากฏว่าผู้ชายก็ไม่รับดอกไม้ด้วย อ้าว แสดงว่าผู้ชายคนนั้นรักแฟนจริง ๆ แล้วเธอจะเข็นเราไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า เธอจะเข็นเราลง <laughs> เฮ้ยเธออย่าโหดกับเราดิเราไม่ได้แย่งแฟนเธอนะเราแค่มาทดสอบเฉยๆโอเคงั้นเรามายุ่งกับคู่เธอแล้วเราไปดีกว่ารู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้นี่คือไม่มีคนสร้างบ้านเลยนะแล้วมีคนอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟนะทุกคนมันไม่มีใครมาสร้างบ้านเลยอะหรือว่าเขามาอยู่ตรงใจกลางเมืองกันหมดเดี๋ยวมาดูซิอ๋อพอมาอยู่ตรงนี้คือแบบโอ้เขามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เพียบเลยเหมือนกับว่าเขากำลังแบบยืนคุยกันอยู่นะแล้วเราก็มาเจอชายหนุ่มผู้หนึ่งแบบเท่ๆเลยนะแล้วก็ส่งดอกไม้ให้เขาไปเฮ้ยนายหูรับด้วยพอเราใส่ชุดนี้เข้าไปนี่คือมีแต่คนรับดอกไม้เราแล้วนายคนนี้ก็ถือดอกไม้ไม่วางเลยแสดงว่านายชอบดอกไม้เราใช่ปะล่ะใช่ชอบดอกไม้แต่ว่าฉันไม่ชอบเธอหรอกนะแล้วเราก็เดินมาเจอชายหนุ่มสุดหล่อคนนี้อ่ะลองส่งดอกไม้เขาไปดูนะว่าเขาจะชอบผู้อะไรอ่ะเฮ้ยเธอเราให้ดอกไม้เราให้ดอกไม้เราให้ดอกไม้เธอเอาปรากฏว่านายคนนี้จะให้ดอกไม้เราอ้าวแต่ว่านายคนนี้ไม่รับดอกไม้เราโอเคนายไม่ชอบเราแล้วเราก็เดินมาเจอชายหนุ่มสุดหล่อสองคนนี้โอ้โหจะบอกว่าเป็นนักดนตรีใช่ไหมเนี่ยดูจากการที่สะพายกีตาร์เหมือนกันเลยนี่พวกนายอยู่วงเดียวกันหรือเปล่าเราก็ทำทีเป็นว่าส่งดอกไม้เขาแล้วกันเนาะดูซิว่าเขาจะชอบหญิงสาวแต่งตัวแบบนี้ไหมรับไหมจ๊ะฮะ อ่ะนอกจากจะไม่รับแล้วยังวิ่งมาหาสาวคนนี้ด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะสาวคนนี้คุ้นๆเดี๋ยวนี่มัน FC พี่นิวหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยโตโน่เหรอ <laughs> จะบอกว่านี่คือ FC พี่นิวนะโตโน่โอ้โหถ้าเกิดจะแต่งตัวเป็นแฝดจะขนาดนี้เขาเอาดอกไม้ออกมาแล้วเขาเอาดอกไม้ออกมาแล้วอย่าบอกนะว่าเขาจะส่งดอกไม้ให้กับเราอ้าวแล้วเดินไปไหนอ่ะอ้าวนายอย่า shot feel เราดินายเดินกลับมาก่อนเอ้ยนายจะให้ดอกไม้กับพวกเราไหมล่ะปรากฏว่าเขาก็เดินถือดอกไม้ไปนู่นแล้วเอ้าอะไรกันเนี่ยโอเคสรุปแล้วเขาไม่ได้ให้ดอกไม้กับเราในมือของนายนั้นมีดอกไม้เอ้ยเขาให้เรา เขาให้เราขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะไม่เป็นไรก็ให้เฉยๆนั่นแหละถือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะค่ะเพื่อนค่ะเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนแล้วตอนนี้เขาก็อุ้มเราไปไหนก็ไม่รู้อย่าบอกนะว่าจะอุ้มเราไปทิ้งแล้วก็อุ้มมาไกลซะด้วยอ๋ออุ้มมากินไอติมโอ้โหช่างเป็นหนุ่มที่แบบโรแมนติกเหลือเกินเขาแบบว่าอุ้มเรามากินไอติมนะนี่อ่ะเอาไอติมไปเราให้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะช่างเป็นหนุ่มที่โรแมนติกมากๆเลยค่ะไอติมอร่อยมากๆเลยนะคะอ่ะเป็นไงกินไอติมคู่กันรสเดียวกันด้วยแล้วก็มานั่งสวีทกันตรงนี้โอ้โหคือแบบ feel แฟนน่ะบอกเลยว่า feel แฟนเวอร์โอ้ยจะว่าไปเราแต่งตัวแบบนี้ก็ทำให้คนใน map ชอบเราเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าแต่งตัวแบบนี้คนใน map จะไม่ชอบพอกินไอติมเสร็จเขาก็อุ้มเราอีกโอ้โห feel แฟนเวอร์ทุกคนนะดูดิเขาไม่ปล่อยให้เราเดินเลยคิดดูดิรักขนาดไหนอะและต่อไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาแต่งตัวแบบนี้แทนนะทุกคนนะก็จะแต่งแบบว่าเปลี่ยนชุดเป็นสาวน่ารักน่ารักแทนตอนแรกเราแต่งแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราจะมาแต่งเป็นสาวน่ารักแทนเอามาดูกันว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงเพิ่งสังเกตว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่เท่มากเลยทุกคนนะจะเป็นเสื้อที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยยืนเท้าสะเอวตลอดเวลา หรือว่าเอามือล้วงกระเป๋าเสื้อตลอดเวลาเห็นไหมคือมันเป็นเสื้อที่เท่มากเลยเสื้อตัวเนี้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ยอ้าวโตโน่อยู่เนี่ยแล้วโตโน่ถูกใครอุ้มเลยเนี่ยเอ้าแล้วเราก็มาเจอชายหนุ่มผู้หนึ่งมาเลยทดสอบกันเลยโดยการส่งดอกไม้เขาไปดูนะว่าเอ้ยรับทันทีเลยอะโอ้โหแบบว่ารับทันทีทันใดนอกจากเขาจะรับดอกไม้จากเราแล้วเขายังส่งดอกไม้ให้เราด้วยนี่ไงเขาส่งดอกไม้ให้เราตอนแรกนึกว่าส่งคืนไม่ใช่นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังถือดอกไม้อยู่งั้นแปลว่าเขารับดอกไม้จากเราแล้วเขาก็ให้ดอกไม้เราแล้วเขาก็ส่งให้อีกโอ้โหส่งให้หลายดอกซะด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะดูเหมือนกับว่าการแต่งตัวเป็นสาวน่ารักเนี่ยจะได้ผลตอบรับดีกว่านะแล้วก็มีชายหนุ่มคนนี้มายืนมองเรานะเอ้ยนายไม่ต้องตบตีกันนายไม่ต้องแย่งเรานายไม่ต้องแย่งเราเรารู้ว่าเราสวยไม่ต้องแย่งนะเรารู้ว่าเราหน้าตาดีเรารู้ว่าเราแต่งตัวน่ารักไม่ต้องแย่งไม่ต้องต่อยกันแย่งเรานะนายนะ <laughs> แล้วนายคนนี้ก็ขอเราอุ้มแล้วเราก็ขี่หลังเขาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ feel แฟนอีกแล้วทุกคนเป็นเหตุการณ์ feel แฟนนะ <laughs> ก็ดูแล้วเขาก็พาเรามาที่ตู้เซฟบ้านของเขาเขาก็เปย์เราโดยการเอาเงินเขาให้เราเอ้า <laughs> ไอ้นายนี่นายก็แบบว่าสายเปย์ปะเนี่ยโอ้พาเรามาที่ตู้เซฟบ้านนายแล้วนายก็เปย์เงินให้เรางั้นเหรอเอาล่ะทุกคนก็ปรากฏว่าหลังจากที่พี่นิวได้มาทำการทดสอบนะโดยการให้ตัวละครผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ยมาทำการแต่งตัว2แบบแบบแรกก็เป็นแบบว่าเสื้อเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะส่วนแบบที่2ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ออกแนวเสื้อน่ารักก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Roblox เนี่ยก็ได้มีผู้เล่นหลากหลายวัยมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะไม่ได้มีแค่เด็กไม่ได้มีแค่วัยรุ่นแต่ว่ายังมีวัยผู้ใหญ่ด้วยที่แบบว่าเริ่มให้ความสนใจเกม Roblox ก็เลยอาจจะมีไอเทมเซ็กซี่เซ็กซี่เข้ามาบ้างสรุปเลยว่าการทดสอบในคลิปนี้มีค่าเท่ากันนะไม่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนและทุกวันนี้นี่คือไอเทมใน Roblox นี่คือมีเยอะมากมีเป็นเกือบล้านล้านชิ้นนะแต่ละไอเทมก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรใน Brookhaven ก็ติดตามกันดูด้วยนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บสวัสดีพี่ชายพี่ชายน่ะรับดอกไม้จากเราไหมหาพี่ชายโอ้โหพุ่งออกมาเลย <laughs> ถ้าเกิดจะเปิดประตูพุ่งออกมาขนาดนี้รับไหมพี่ชายโอ้รับด้วยว้าวขอบคุณนะครับเป็นดอกกุหลาบเป็นสีน้ำเงินด้วยเดี๋ยวนะดอกกุหลาบสีน้ำเงินแปลว่าอะไรเดี๋ยวขอไปหาความหมายก่อน ดอกกุหลาบสีน้ำเงินมักถูกใช้เพื่อสื่อถึงความหมายเป็นคนพิเศษความล้ำค่าที่หายากและความรักที่ยั่งยืนแบบไม่มีใครเทียบได้นั่นเองนั่นแปลว่านายจะมีความรักที่ยั่งยืนกับเราใช่ไหมใครบอกอ่ะไม่เห็นแล้วว่าบ้านฉันเป็นสีน้ำเงินขนาดเนี้ยฮะดูสิฉันน่ะชอบสีน้ำเงินดูบ้านฉันสิบ้านฉันสีน้ำเงินขนาดนี้ดอกกุหลาบก็ต้องสีน้ำเงินดิเธอนี่ไม่รู้ใจฉันนะฉันไม่ได้ชอบดอกกุหลาบสีแดงฉันชอบสีน้ำเงิน